สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่องอี้หกล้อตู้สิบบานซิ่งครับ ยามเย็นครับหลังจากวิ่งงานเสร็จครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม นั่งศาลาที่เดิมครับ จิบเบียร์ เหมือนเดิมครับผมแต่พรุ่งนี้ ว่ากันครับล้างรถ จอดกันเยอะแล้วครับผม นี่ครับ ยามเย็นครับผมบรรยากาศดีครับ
ตกมาตอนนี้เย็นไม่เหลือแล้ว
ยามเย็นครับผม พ่อ เดินรอบรถดูรถลูกชายครับ บรรยากาศตอนเย็นครับผม รถจอดเยอะครับ วันเสาร์ครับผม พรุ่งนี้ดูแลรถเขา วันจันทร์ว่ากันใหม่ครับ ด้านหลังครับ เปื้อนนิดหน่อยครับผมเลอะเทอะ ฝั่งนู้นก็ ลานจอดครับ กว้างๆเลยครับ รถจอดเยอะครับผมวันนี้รถจอดเยอะ รถจอดเยอะมากครับวันนี้ ก็มันจะประมาณนี้ครับ ลานจอดข้างตึกครับผม อันนี้ลานจอดฝั่งนู้นครับ เนียบซิ่งครับผม เครื่องเสียงใต้ท้องครับ นี้ทำรถครับผม
เบรกหลังรถตู้คือยังเบรกบ่ติด
ช่างใหญ่ครับ ทำรถ
เวลายกหางกันเวลาแต่เบรกมันหมุนรอบบ่รอบอยู่บ่
เงียบครับผม สายยุ่นครับ รถพี่เปรมครับผม หรือว่าเสี่ยเปรมคนรู้จักดีครับ ขึ้นงานมาแล้วครับผม อันนี้รถพ่วงนะ เนียบซิ่งครับ รถจอดที่ตึกก็ คันแต่งก็มี แต่งยุ่นก็มีครับ แต่งสไตล์ไทยก็มีครับ แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลครับผม คันนี้ล้อมีเนียมนะครับ ล้อมีเนียม ทั้งสิบล้อแล้วครับ ล้อมีเนียม ล้อข้างสแตนเลสครับผม บังฝุ่นยุ่นนะครับ บังฝุ่นญี่ปุ่นแท้ครับ ญี่ปุ่นแท้ครับผม คันนี้เน้นญี่ปุ่นเยอะครับ เรามาดูฝั่งนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง อี้อี้ตู้สิบบานซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ